สวัสดีครับ พามาดู น้ำตกนะครับ ที่ไหนไม่รู้ครับที่นี่ อันนี้มันเขาเอิ้นอยุไซเนี่ยไอ เขาเอิ้นอยุไซนี่อันตรงนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังนี่อยุไซนี่
ก็เป็นแต่เขาตัดหินสมัยแต่ก่อนอ่ะ ข้างบนอ่ะเป็นร่องเป็นร่องเลยนะ
อ๋อ
เขาตัดหินไปไหม
เอาเขามาตัดหินไป
ทำพวกปราสาทตัดไอ้ปราสาทเนี้ย
อุ้ยอุ้ย อู้มืนวะ โหดมืนเลยวะ เหมือนมีคนมาเหมือนมีคนมาเนาะ
มา เขานั่งกินนั่งพักนี่ลอยขึ้นไป
โอ้ ลูกอะไรเนี่ย มะกอกหรือเปล่า เรียกลูกอะไรเนี่ย เป็นน้ำตกครับ น้ำตกใสมากครับ เมื่อวานเป็น วันฝนตกวันนี้มีน้ำไหลครับถ้าวันปกติไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า เป็นน้ำป่าลงมาครับ โอ้เหนื่อย น่ามาเที่ยวมากครับแต่ว่ามันอยู่ลึก ถ้ามา รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ปกติน่าจะ ไม่สะดวกครับ เป็นรถวิบากนี่อุ้ยลื่นลื่น สวยสวยใช้ได้เลยครับ เดินไม่ดีมีลื่นหัวแตกครับ ข้างในไม่รู้มันมีเป็นน้ำตกอีกหรือเปล่า ลื่นมาก มีปลาด้วยครับ ตู้น้ำใสเป็นตะเหลนเนาะ เป็นตะมานังแซ่เหลนเนาะ อยากยกที่นี่ไปไว้ที่บ้านยังเลยครับ โอ้มีทางเดินด้วยครับ ทางเดินคนหรือทางเดินสัตว์ เราลองเดินไปดู มีทางเดินด้วยครับ เดินมานี่ นี่ทางมันทางสัตว์เดินหรือเปล่า เหมือนมอไซค์จะวิ่งได้นะครับ เอามีหินขวางไว้ ก้อนหินใหญ่ๆขวางไว้ ไม่กล้าเดินไปต่อครับเดี๋ยวขอกลับก่อน ช่างท็อปเล่นน้ำแล้วครับ